สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องมายาวีพลังชีวิต ช่องที่จะนำพาให้คุณได้ตื่นรู้กับ พลังของชีวิต และนำพลังของชีวิต มาใช้ในการขับเคลื่อนให้ชีวิตของเรานั้น มีความสุขมีความสำเร็จ เพื่อนๆเคยคิดสงสัยไหมคะว่าตัวเองเกิดมานี้ เกิดมาเพื่ออะไรมีจุดมุ่งหมายอะไรในชีวิตบ้าง อยากจะใช้ชีวิตอย่างไร อยากจะเป็นอย่างไร ในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ คิดว่าทุกคนน่าจะต้องการความสุขความสำเร็จความสมหวังความร่ำรวย อยากจะมีในสิ่งที่ตัวเองอยากจะมี คืออยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะมีทุกๆคน แต่ช่วงชีวิตของคนเรานั้นมันย่อมจะมีช่วงเวลาที่ดีมากๆ เป็นช่วงชีวิตที่ดีมากๆ และเป็นช่วงชีวิตที่ตกต่ำจนเราคิดไม่ถึง บางครั้งเหมือนจะชีวิตจะจนไม่เป็น จะรวยรวยรวยอยู่อย่างนั้น ใช้ชีวิตในช่วงนั้นอย่างมีความสุข แต่บางครั้งเมื่อชีวิตตกต่ำเราจะรู้สึกว่ามันตันมันหาทางออกไม่เจอ แต่เดี๋ยวก่อนแอดอยากจะบอกว่าทุกคนนะคะ มีชีวิตที่ขึ้นได้ลงได้ลงได้ก็ขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราขึ้นสูงเราก็อย่าเหลิง เวลาที่เราลงต่ำเราก็อย่าท้อ ที่สำคัญคือเราต้องเตือนตัวเองให้เป็น เราต้องรู้ว่าไม่มีใครที่จะรักเราได้มากไปกว่าที่เรารักตัวเอง และเมื่อเกิดปัญหาเราก็ต้องกอดตัวเองให้เป็น บอกรักตัวเองให้เป็น และให้กำลังใจตัวเองให้เป็นด้วยค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการอยู่ยังไงที่จะอยู่ให้เป็น และมีความสุขให้เป็นค่ะ การอยู่เป็นหมายถึงการมีทักษะในการใช้ชีวิต ที่สามารถปรับตัวและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาด และเหมาะสม ซึ่งนั่นจะนำไปสู่การมีความสัมพันธ์ที่ดี และความสงบสุขในชีวิต ส่วนการอยู่อย่างมีความสุขนั้นจะเกี่ยวข้องกับการสร้างความพอใจ และความสุขในชีวิตประจำวัน ทีนี้เราลองมาดูค่ะ แนวทางที่จะช่วยให้คุณสามารถอยู่เป็น และอยู่อย่างมีความสุขได้คืออะไรบ้าง แนวทางการอยู่เป็นข้อที่ 1 คือ คุณต้องรู้จักตัวเองค่ะ คุณต้องเข้าใจจุดแข็งจุดอ่อน เข้าใจความต้องการ เข้าใจข้อจำกัดของตัวเอง การรู้จักตัวเองจะทำให้คุณสามารถเลือกการกระทำที่เหมาะสมกับตัวเองได้ ข้อ 2 คุณต้องมีความยืดหยุ่น สามารถปรับตัวตามสถานการณ์ และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การยืดหยุ่นช่วยให้คุณรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น ข้อ 3 คุณต้องรู้จักรักษามารยาทและเคารพผู้อื่น การมีทัศนคติที่ดีต่อผู้อื่น การรู้จักเคารพและให้เกียรติในทุกสถานการณ์ จะช่วยให้คุณสร้างสัมพันธ์ที่ดีได้ และไม่มีปัญหาในการเข้าสังคมค่ะ ข้อ 4 การคิดก่อนพูด คุณควรที่จะพิจารณาคำพูด และการกระทำของตนเองก่อนที่จะลงมือทำลงมือพูด เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หรือการทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น ซึ่งนั่นจะเป็นการนำพาปัญหามาให้คุณถ้าหากคุณพูดก่อนคิด ข้อ 5 จัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดี ไม่แสดงอารมณ์รุนแรงในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองและความคิดของตัวเองได้อย่างเหมาะสม ข้อ 6 เลือกคบคนที่ส่งเสริมกัน การเลือกคบคนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะการเลือกคบคนนั้นบ่งบอกถึงว่าเราเป็นคนเช่นไร ควรจะเลือกคบคนที่มีอิทธิพลเชิงบวกในชีวิต คนที่จะคอยสนับสนุนและส่งเสริมกันในทางที่ดี และการอยู่อย่างมีความสุข คือหลักการอย่างไรบ้าง หลักการอยู่อย่างมีความสุข ข้อที่ 1 คือ รู้จักพอใจในสิ่งที่มี ไม่มองหาแต่ความสำเร็จใหญ่ๆ แต่รู้จักมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ รอบตัว การฝึกใจให้รู้สึกพอใจ จะช่วยให้มีความสุขได้ง่ายขึ้น เป้าใหญ่ๆ คุณตั้งไว้ แต่เป้าเล็กๆ คุณต้องทำมันให้สำเร็จโดยที่มีความสุขกับทุกเป้าเล็กๆ อย่ามองแต่เฉพาะเป้าใหญ่อย่างเดียวนะคะ ข้อ 2 ดูแลสุขภาพกายและใจ การออกกำลังกาย การกินอาหารที่ดี การพักผ่อนอย่างพอเพียง รวมถึงการดูแลสุขภาพจิต ด้วยการทำสิ่งที่ตัวเองชอบ จะช่วยให้ชีวิตมีความสมดุลและมีความสุขมากขึ้น ข้อ 3 ใช้เวลาในสิ่งที่รัก ทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งที่คุณรัก และสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขบ้าง ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรก ครอบครัว หรือเพื่อน ข้อ 4 มีความสัมพันธ์ที่ดี สร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงกับคนรอบข้าง ความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยเสริมสร้างกำลังใจ และความสุขให้คุณได้ ข้อ 5 ปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับปัญหาหรือความคาดหวังที่ไม่สามารถควบคุมได้ การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจะทำให้คุณรู้สึกเบาสบายขึ้น ข้อ 6 ฝึกฝนการมีสติ ฝึกสมาธิหรือการมีสติอยู่กับปัจจุบัน จะช่วยลดความเครียดและเพิ่มความสุขในชีวิตประจำวันให้คุณได้ การอยู่เป็น และการอยู่อย่างมีความสุข เป็นกระบวนการที่เราจะต้องฝึกฝนและปรับตัวอย่างต่อเนื่อง และนี่ก็คือหลักการที่จะนำพาให้คุณอยู่เป็นและอยู่เป็นอย่างมีความสุข เมื่อคุณนำหลักการนี้ไปใช้ เมื่อคุณเข้าใจหลักการนี้ คุณจะสามารถสร้างชีวิตที่ดีและมีความสุขได้อย่างยั่งยืน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ต้องการที่จะค้นหาชีวิต และต้องการที่จะมีความสุขในชีวิต เราไม่จำเป็นที่จะรอความสุขด้วยความร่ำรวยมหาศาล แต่เราสามารถที่จะสร้างความสุขในวันนี้ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ได้ด้วยตัวของเราเองด้วยการอยู่เป็น และการอยู่อย่างมีความสุขให้เป็นพอใจในสิ่งที่เราเป็น เราก็จะมีความสุขได้เช่นกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อที่จะได้รับรู้และได้เรียนรู้วิธีการวิถีแนวทาง ศิลปะการใช้ชีวิตที่จะนำพาคุณมีความสุขมีพลังในการใช้ชีวิต ช่องมายาวีพลังชีวิตนะคะ และถ้าคุณถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ